ด้วงนี้เพาะง่ายค่ะ ขยายพันธุ์ได้เร็ว ให้ผลผลิตตลอดค่ะ มันเป็นสินค้าเกษตรที่ราคาไม่ขึ้นไม่ลงค่ะ ราคาเขาคงที่ตัวนี้ค่ะ ชื่อกนกพิชญ์ นันบุญตาค่ะ พี่มดนะคะค่ะ ที่นี่ก็เป็นฟาร์มบ้านด้วงมดตะนอยค่ะ เราอยากจะทำอะไรที่อยู่กับที่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเกษตรอะค่ะ อยู่บ้านปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยเราทำอะไรไม่เป็นเลยเกี่ยวกับเกษตรค่ะ ก็เริ่มต้นมาจากการเพาะปลูก ทีเนี้ยค่ะ เราสู้แดดสู้อะไรไม่ไหวค่ะ แล้วก็น้ำท่ามันไม่ค่อยเอื้อ ก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มเกษตรค่ะ ก็จะเห็นพี่ๆเขาเลี้ยงนู่นนี่นั่นหลายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัวนี้คือต้นทุนมันตัวละห้าบาท มันเป็นคู่ละห้าบาท จุดที่เราสนใจอะค่ะ ก็เลยเอามาหัดเพาะเลี้ยงดูค่ะ แทนการเพาะปลูกค่ะ มันเป็นงานในร่ม ซึ่งเราทำได้ใช้พื้นที่น้อยเดียวค่ะ ซึ่งเด็กทำได้ คน คนมีอายุหน่อยก็ทำได้ค่ะ แล้วมันไม่ต้องดูแลเยอะ คือปล่อยทิ้งไปเลยค่ะ เราแค่ ยี่สิบ วันมาเจอ สามสิบ วันมาเจอ มันก็ง่าย ง่ายกว่าตัวอื่นนะคะ ถ้าอย่างเราเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรเราต้องถ่ายน้ำยุคที่มดเลี้ยงนี่มันเป็นจาก YouTube เยอะแล้วค่ะ ศึกษาจาก YouTube ก็ลองผิดลองถูก <laughs> หาแหล่งวัตถุดิบเอง พอเรามาหาแหล่งเจอปุ๊บเนี่ยต้นทุนมันถูกมากๆค่ะ ถูกมากๆเราก็เริ่มหันมาเลี้ยงจริงจังค่ะ ด้วยต้นทุนที่น้อยมาก สามารถเลี้ยงได้กับสาคู มัน กากข้าวโพดนี่ค่ะ มันหมักยีสต์ถั่วเหลือง แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ใกล้หรือแหล่งท้องถิ่นของเราอะค่ะ ใกล้กับอะไร ก็สามารถประยุกต์เลี้ยงได้เลยค่ะ ซึ่งสมัยนี้ก็จะมาปรับเปลี่ยนวิธีการหลักๆเลยที่ง่ายเลยอะคือเป็นกะละมังเนี่ยเขาจะจัดเก็บง่าย แล้วก็ควบคุมผลผลิตได้ สามารถกำหนดผลผลิตได้ ถ้าเป็นฝาปิดเนี่ยจะมีรูค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตะแกรงฝาปิดเราก็ใช้เป็นถาดได้ ถาดทึบนี่เราก็มาเจาะรูก่อนค่ะ ก็มีมีอากาศแค่นั้นเองค่ะ มีอากาศถ่ายเท ไม่ไม่ให้ถูกน้ำฝนแค่นั้นเองค่ะ ไม่ถูกฝนถูกแดดค่ะ ลำไรได้หมดค่ะ ศัตรูของเขาก็จะมีแค่มด ถ้าเราควบคุมหน้าอาหารเขาดีแล้ว ความชื้นพอเหมาะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ที่ฟาร์มจะเลี้ยงด้วยมันสำปะหลังนะคะ ก็จะมีมันค่ะ มีมันสองโล มีอาหารหมูสามขีดค่ะ แล้วก็น้ำหมักกับน้ำตาลอย่างละช้อน แค่นี้ค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปล่อยแม่พันธุ์ลงไป ของที่ฟาร์มจะใช้อยู่ที่ห้าคู่ค่ะ แม่พันธุ์เขาจะเป็นสายป่ากับสายใต้ ซึ่งเรามาพัฒนามาไขว้สายกันเพื่อตัดเลือดเลือดชิดอะค่ะ ทิ้งไว้ สิบห้า วันค่ะ สิบห้า วันก็มาแยกแม่ แยกแม่ทุกๆ สิบห้า วัน หลังจากนั้น ยี่สิบ วันเราก็มาเติมค่ะ ก็เป็นอาหารกำลังที่สอง พอครบ สามสิบห้า วันเราก็มาเก็บแล้วค่ะ ต้นทุนในการเลี้ยงจะอยู่ที่ สี่ บาทถึง ห้า บาท ทุกครั้งที่เราเก็บเราก็จะลงแม่ใหม่ทันทีเลย ผลผลิตเราจะไม่ขาดค่ะ มันเป็นสินค้าเกษตรที่ราคาไม่ขึ้นไม่ลงค่ะ ราคาเขาคงที่ตัวนี้ค่ะ ราคาขายปลีกนะคะ ทั่วไปทางภาคใต้จะขายที่กิโล สองร้อย บาท ถ้าภาคกลางเราจะ สามร้อย บาทนะคะ ภาคเหนือ สี่ร้อย บาท ส่วนราคาปลีกราคาส่งก็ของมดเนี่ย สามร้อย บาทจะส่งทั่วประเทศ ถ้าเป็นหน้าฟาร์มก็ สองร้อยห้าสิบ
ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเมื่อด้วงได้รับการส่งเสริมมากขึ้นนะครับคนก็เริ่มหันมาเลี้ยงกันมากขึ้นแต่ปัญหาก็คือว่าคำถามเดียวเลยว่าเกษตรกรเนี่ยเลี้ยงแล้วจะเอาไปไหนอันนั้นคือเป็นเป็นปัญหาของเกษตรกรเลยซึ่งเราเองอ่ะเราเริ่มสนใจเข้ามาดูแลเรื่องตลาดด้วงตรงนี้ก็เพราะว่าตลาดในประเทศไทยมันเป็นตลาดจำกัดของเฉพาะคนที่กินด้วงแต่ในตลาดต่างประเทศเขาเริ่มมองไปถึงเรื่องของ future food แล้วพูดไปถึงเรื่องของโปรตีนหรือว่าอาหารประเภทเนื้อในอนาคตแล้ว อี ยู ออกมายอมรับว่าแมลงก็คือแหล่งโปรตีนในอนาคตปัญหาก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเราจะทำยังไงให้ผลิตผลผลิตภัณฑ์ของด้วงเนี่ยมันมีมาตรฐานเดียวกันในการที่เอาเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องควบคุมในเรื่องของอาหารในการเลี้ยงจำเป็นจะต้องทำอาหารที่สามารถที่จะเลี้ยงด้วงออกมาในคุณภาพเดียวกันได้ตอนนี้เรามีตัวแทนทั้งหมดห้าสิบสามจังหวัดในห้าสิบสามจังหวัดก็จะมีฟาร์มลูกเป็นฟาร์ม contract ของเราที่แต่ละจังหวัดมีหน้าที่ในการดูแลในการควบคุมคุณภาพก่อนที่จะส่งด้วงกลับมาให้กับเราอะครับก็อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยฟาร์มแต่อีกฟาร์มขนาดใหญ่เช่นเหมือนของฟาร์มของคุณมดอย่างเนี้ยระดับ สี่ห้าพันกะละมังเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดอยู่หกฟาร์มซึ่งเราก็จะมีโควต้าให้แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งประมาณสามตันสามตันสามตันแต่จริงๆแล้วปริมาณที่เราต้องการรับเข้ามาเนี่ยเราต้องการประมาณเดือนประมาณสี่สิบตันต้องการด้วงที่อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยตัวโลซึ่งถือว่าเป็นด้วงขนาดกลางนะครับเป็นด้วงขนาดกลางที่สามารถเอามาแปรรูปเป็นอาหารกระป๋องแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะน่าทานพอดีแต่ต่อไปเราก็จะมีแป้งที่ทำจากด้วงเราก็จะมีอาหารสำหรับวัยรุ่นอาจจะเป็นนักเก็ตอยากจะเป็นอะไรต่ออะไรที่สามารถเอาไปทานได้เลยเขาจะไม่มองว่ามันคือหนอนแต่เขาจะมองว่านั่นคือแหล่งโปรตีน